สวัสดีครับ ผมนาย Phurithanaphuet Kailklom สฟ2/1 รหัส 011 วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ความปลอดภัยในการเล่นเกม ความปลอดภัยในการเล่นเกม การเล่นเกมควรคำนึงถึงความปลอดภัยทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสภาพแวดล้อม เพื่อให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์ที่ดีโดยไม่เกิดอันตราย โดยสามารถแบ่งเป็นหลายด้านดังนี้ 1. ความปลอดภัยด้านร่างกาย สำหรับเกมกีฬาเคลื่อนไหว สวมอุปกรณ์ป้องกัน เช่น สนับเข่า สนับศอก รองเท้ากีฬา ตรวจสอบพื้นที่ให้ปลอดภัย ไม่มีสิ่งกีดขวางหรือพื้นลื่น จัดให้มีการอบอุ่นร่างกายก่อนเล่นและยืดเหยียดหลังเล่นเพื่อลดอาการบาดเจ็บ สำหรับเกมดิจิทัล จัดท่านั่งที่เหมาะสม ปรับเก้าอี้ โต๊ะ และหน้าจอให้ถูกหลักสรีรศาสตร์ พักสายตาทุกๆ 2 เอ้ย20 ขออภัยครับ 20-30 นาที เพื่อป้องกันอาการตาล้า 2. ความปลอดภัยด้านจิตใจและอารมณ์ เลือกเกมที่เหมาะสมกับอายุเพื่อหลีกเลี่ยงภาพรุนแรงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ตั้งเวลาการเล่นไม่ให้เกินพอดีเพื่อป้องกันการเสพติดเกม สร้างบรรยากาศการแข่งขันอย่างเป็นมิตร ลดการล้อเลียนหรือกดดัน สอนการควบคุมอารมณ์เมื่อต้องแพ้หรือชนะเพื่อป้องกันความเครียดและความขัดแย้ง 3. ความปลอดภัยด้านเวลาและสุขภาพ จำกัดเวลาเล่นต่อวันให้เหมาะสมกับอายุเด็ก เช่น เด็กไม่ควรเล่นเกิน 1-2 ชั่วโมง จัดเวลาพักสายตา ยืดเส้น และทำกิจกรรมอื่นๆ ควบคู่กับการเล่นเกม ดื่มน้ำให้เพียงพอและหลีกเลี่ยงการเล่นเกมในเวลาพักผ่อนสำคัญ เช่น เวลานอน 4. ความปลอดภัยด้านอุปกรณ์ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของอุปกรณ์ เช่น จอยคอนโทรล คีย์บอร์ด หรืออุปกรณ์ VR หลีกเลี่ยงการชาร์จโทรศัพท์หรือเครื่องเล่นเกมขณะเล่นเป็นเวลานาน เพื่อป้องกันความร้อนสูง ใช้สายไฟและปลั๊กที่ปลอดภัยป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ขอบคุณครับ